วันนี้ลุงจะพามากินปลาหมึกบดหรือปลาหมึกปิ้ง จัดให้ลุงเลยคือตัวละห้าร้อยจะยาวที่สุดขนาดไหนนี่ครับปลาหมึกตัวใหญ่ที่สุดของร้านห้าร้อยบาทปลาหมึกเนี่ยเฮียชอมีวิธีคัดสรรยังไง
ปลาหมึกนี่เราซื้อเกรดเอเลยครับของปัตตานีนี่เขามีเกรดเอปลาหมึกมันมีหลายเกรดนะครับมีถูกมีแพงของทุกอย่าง
ปลาหมึกนี่เป็นปลาหมึก
ของปัตตานีครับ
ปัตตานีเป็นปลา
ครับผมหมึกกล้วยอันนี้เป็นปลาหมึกช้อนครับปลาหมึกช้อนนี่หมายความว่าช้อนเช้าเขาถึงเช้าเขาก็เอามาตากแล่เลยครับ
ที่สุดเลย ปกติเอ่อยาวสุดได้เท่าไหร่ครับเฮียชอ
ผมไม่เคยวัดนะครับ
ส่วนมากประมาณ
ก็เมตรกว่าสองเมตรเท่านั้นเอง อันนี้น่าจะพอ
อ่าคันนี้เลย มาผมช่วยถือ อันนี้ผมผมเองเนาะสองเมตรเนาะหลังจากเราบดแล้วให้ยาวโดยที่มันไม่ขาดเลย
ก็อันบดมันก็มีส่วนอันบดนี่มันบดสั่งทำครับมันเลยบดได้ดีกว่าอันบดทั่วไป
เฮียจะทำอะไรต่อ
จะปิ้งกรอบมันนะครับปิ้งกรอบนี่เราก็จะปิ้งกรอบ
ปิ้งให้กรอบที่นี่ปิ้งกรอบให้อ๋อมันมีการวิธีเนาะ
ก็ต้องปิ้งไฟอ่อนๆเนาะครับก็ต้องยกยกสูงขึ้นมาหน่อยหนึ่งครับมันถึงจะกรอบ
พิถีพิถันพออร่อยก็ต้องอย่างเงี้ยเนาะต้องค่อยๆใจเย็นๆเวลาเฮียสั่งปลาหมึกเนี่ยเฮียสั่งทิ้งเท่าไหร่อะ
ต้องใจเย็นครับต้องเย็นๆหน่อย ส่วนมากมันจะซื้อกันเป็นล็อตนะครับ
ล็อตหนึ่งเท่าไหร่
ล็อตหนึ่งก็ประมาณแสนกว่าบาท
สั่งปลาหมึกสต็อกครั้งละแสนกว่าบาทนะครับ
ร้อยยี่สิบโลเองเลยครับ
ร้อยกิโลเอง
ไม่ใช่เยอะ
ในที่สุดปลาหมึกนี่เสร็จเรียบร้อยนะความแตกต่างปลาหมึกที่นี่คือเนื้อเขาจะละเอียดความละเอียดของเนื้อแล้วก็จะกรอบไม่มีรอยขาดเลยไม่มีเรียกว่ายุ่ยเรียกว่าเป็นปลาหมึกหมึกอย่างดีเนี่ยฮะดูแล้วน่ากินกรอบเดี๋ยวลองลองดูถ้าจะให้สมบูรณ์ก็ต้องนี่ฮะเอาถั่วใส่น้ำจิ้มนะฮะแล้วก็ปลาหมึกบอกเลยตอนสมัยเด็กๆเนี่ยลงจิ้มดูจิ้มดูแต่น้ำจิ้มแต่พอโตแล้วเราก็ทานทั้งปลาหมึกเนี่ยฮะ บอกตรงๆเลยว่า น้ำ <coughs> จิ้มเนี่ยมันมีความลงตัวทุกอย่างเผ็ดน้อยๆเปรี้ยวนิดๆหวานหน่อยๆหอมน้ำตาลที่ไปเคี่ยวออกมาฮะดีมากเลยบอกตรงๆว่าอร่อยสุดยอดจริงๆครับปลาหมึกร้านเฮียชอชื่อร้านมรดกแม่ส่วนที่อยู่นี่ครับที่อยู่จะโทรสั่งโทรถามโทรจองได้เลยลุงบอกว่าอร่อยจริงๆครับ